สบายดีสบายดีเด้อเลยมาพบพ่อกับน้องน้ำผิงตอนแรงๆน้อยลูกอยากให้แม่พาเลาะนะเอาทุจาก่อนทุจางามก่อนจ้ะทุจาอีไหลไปใช่ลูกไปเดี๋ยวไปไปโอเคโอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาน้องน้ำผิงย่างเลาะตามเพื่อนตามซานแน่ออกมาได้แล้วพอล็อกประตูไว้แล้วเนี่ยกะทางกำแพงสบุนกะแล้วไปที่เรียบร้อยเด้อเด้อเนาะโดยแล้วสองมือแล้วประตูเด็กก็ใส่เรียบร้อยโดยลูกอย่าให้แม่อุ้มนะขี่รถดิกะอืมไม่กินแม่แม่สุจ้าก่อนอุ้ยอุ้ยข้าวเหนียวเอามาแม่แม่แม่กินไหมโดยสบายดี เอฟ ซี มาสู่สุคนสบายดี เอฟ ซี น้องน้ำผิงเด้อพี่หักแพงน้องน้ำผิงตาตีบของแม่บุญเด้อลูกสาวแม่บุญเด้อเอาไว้ไม่งามเลยบ่งามเลยพดน้ำบ่ลูกปะพดต้นไม้ให้พอจะปะพดปะไม่ได้ข่าวเต็มปากเลยโดยไปฉันไปไปเลาะเบิ่งกำแพงปะลูกปะก็เลาะเบิ่งกำแพงก่อนปะสร้างประเทศที่เขาแล้วว่าจ่ายเงินให้เพิ่นเรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะโดยแล้วสองมือแล้วเดี๋ยวชดต้นไม้ให้ทั้งพอน้ำผิงก่อนพอน้ำผิงไปหับลุงมาจากปากเซน้อยลูกนี่ป้าจะป้าไปเลาะเบิ่งกำแพงเขาปะไปปะกราบงามๆดูกราบสบายดีงามๆให้แม่เบิ่งก่อนด้วยน้องพี่กะได้ออกไปที่เรียบร้อยใช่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 เอาไหมกราบสบายดีงามมาเลยหันกล้องนี่จังเห็ดนะเลยได้พ่อได้ลอยเนาะสักมันมันล่มเอาใส่หลังรถมันล่มเนี่ยมันอ่อนลงแนกลงแนกเวลาเขาอยู่แบบนี้มันบ่ไปตามที่ว่าเขาอยากให้มันไปน็อตมันน็อตมันคลายออกเดี๋ยวพอมันกลับมาก่อนจะให้พอเพิ่นหันน็อตเนี่ยยังอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวพอต้องน้ำผิงมาก่อนให้พอน้ำผิงหันน็อตให้เด้อลูกเด้อแม่ โดยหมองใส่นมกับน็อตกระดุด เดี๋ยวจะน็อตใส่ มันใส่ขวดนมเพิ่นเอาผ้าเพิ่นไปประทานโพนดดเอาใส่หลังรถ ใส่หลังรถดดลมมันอาจสิปลิวหรือว่าพัดเนาะ ก็เลย มาหลดอยู่มานี่หลดเอ้าเป็นยังวะอยู่คือบ่ไปตามที่เป้าหมายเขาอย่างนั้นไป ป้าสนุกปะพาผู้ใหญ่ใจดีพาพ่อใจดีกับ แม่วิ่งกับพ่อเพชร เลาะเบิ่งกำแพงที่ว่า ทางป้าวิ่งกับแม่คนกะได้ซอยกำแพงไอ้เรื่อง เสาเนาะเสากำแพงนี่ก็เป็นของเพิ่นโดยแล้วก็ค่าแห่ค่าทรายมีหยังแล้วก็ ที่พ่อใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเข้ามา กะสิเลาะเบิ่งเด้อนี่ก็ส่วนหนึ่งเนาะที่เพิ่นซอยแล้วก็เครื่องอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของทางสบุญเองโดย โดย คิดขนาดเลย ไปสุภาพสตรีเลยนะ <laughs> ทูจ้า ใหญ่แม่อุ้มบ่เอิ้นแม่ก่อนสะแม่ เอิ้นแม่ก่อนแม่ แม่ ป้าป้าด้วยสะ ไป ให้หลาบ่เอิ้นแม่ไปป้ากันเลยเถอะเด้อ โดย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 ไปไปเปิดประตูก่อนอืมประตูเพิ่นสิใส่ซองแล้วก็มีข้างนอกเนาะ แม่ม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  ใส่บัตรนี่ เป็นประตูรูปแบบนี้เนาะ เลย อ่ะอุ้มลูกสาวก็ตอนนี้กรีดกรีดแหละเลย เลย ออกมาเป็นทีเรียบร้อยได้สบู่สิปิดให้เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งให้มันเต็มเต็มประตูเลยมางามบ่ประตูเด็ก เพื่อนน้องน้ำผิงนี่ โอ้ย เอาลูกไป สิยืนให้เบิ่งไกลๆเนาะ หรือบ่แม่กันซานลงจากรถพอน้ำน้ำพิง เลย นี่ก็เป็นทางขยะเลยยังบ่ได้เก็บ ว่าจะเอาไปใบดีอยู่หม่องมุมหม่องนั้นเนาะหม่องที่ของเพิ่นแต่ว่า เฮาก็ทำความสะอาดอยู่เฮ้ยพี่น้องแต่มันก็ล่มทางปิวไป สุดแต่เฮาเฮ็ดเนาะความสะอาด หน้าบ้านหน้าซอง โดย นี่ก็ประมาณนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ประตูเล็กเพื่อนของสบุญ เนาะ ใส่เบิ่งข้างๆ เป็นหน้าบ้าน นี่หน้าบ้าน โดยเขาก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องได้มีกำแพงคือคนอื่นแล้ว ก็ถ้าเป็นเงินของสบุญคนเดียวก็คืออาจสิบ่พอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มีช่วงหนึ่งที่พอเพิ่นได้ฝากมา เนาะพอจะดีเพิ่นก็ได้บอกว่าเออลูกเอ้ยพอได้ซอย ลูกอยากซื้อหยังก็ซื้อเลยเพิ่นว่าแต่ทางสบุญก็ค่อยเก็บไปตัวไหนมันขาดเดือยังก็ ซื้อเนาะซื้อใส่ โคม ก็ล้นเติบเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิเพื่อสิได้เอาตัวนี้ก็ สองเดือนเข้าเดือนที่สามไปจ้ะ นี่จะเป็นข้างๆพวกอันวายมุง หนาหมกจับกับอันวายตะนางเด็กหันก็ยังบ่ได้เก็บเขาไว้ในม้วนไว้อยู่ โดย นี่ก็กองแห่กองทราย โดยดู แห่ทรายก็ยังเหลือหลาย แต่ดินบล็อกก็ยังเหลือเนาะ แต่ทั้งสบุญก็สิให้ทั้งพ่อ ถ้าว่าพ่อเพิ่นบ่มาเอาก็สบุญก็เดี๋ยวสิเก็บงบก่อน ให้ทั้งสร้างเพิ่นก่อตู้ให้ ทรายแห่ก็มีดินบล็อกก็ยังมี ยังเหลือแต่ขาสร้างเนาะตอนนี้ เอาสิให้ทั้งเพิ่นก่อตู้ใส่ใส่ถ้วยใส่บวงข้างๆกำแพงอะเนาะ โดยพอเฮือนสบุญมันบ่มีเฮือนครัว ตอนนี้แห่ทรายก็มีดินบล็อกก็มีแล้วถ้าพอเพิ่นว่ายังบ่เอากะทั้งสบุญก็สิเก็บไว้ไว้โต๊ะก่อตู้ งามอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น่ะเฮือนน่ะซาน เป็นคูณ สต็อปทำใจน้องน้ำผิง อ่าไปไปเบื้องล้านทางเหนือไปดูไปหกไปจัก บ่มีเวลาเก็บเนาะยังไม่ได้มีเก็บกวดสะอาดสะอ้าน ก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เป็นพายทางเหนือก็เป็นเขาก็มาแต่เวียกก็คอยเก็บไปยังนิดยังหน่อยอยู่แต่ว่า มาก็เอาน้องน้ำผิงอีกว่าแต่เวียก มันนี่กับ นี่นี่จะเป็น ด้านทางเหนือเพิ่นก็ใส่ถอยเฮา สีเฮือนของสบุญ เท่าอมฟ้า โอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกรวมมาแล้วหันทั้งซื้อเครื่องซื้อของพ่อแม่พี่น้องเลย ตกเกือบหลายพอสมควรเนาะ คือสบุญว่าเนี่ยถ้าเป็นเงินของสบุญคนเดียวนี่กะสิ สิบ่ไล่หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลย โอ้หุ่นประสเดะอนุน สบายดี
สบายดี
โดยว่าแต่ใช้น่ะ
มาแต่อาซิน
โอ้สิลุงย่ามได้มีงานมีการนี่บอกเงียบสินอยู่
ยังว่าบ้านติตัดอันไม่ยังบ่มีโอกาส
โอ้
เลย
โดยโดย
มามาตอนนี้
พาน้องน้ำผิงรอดิ
รถไกลทาง
พามันรอดิหน้าบ้าน
เออเราชมวิวอ่ะชมวิวกี่พุ่นว่าล่ะ
เราชมวิว
ชมวิวกี่พุ่นว่า
โดยลูก
เอ้ยมึง นี่
เนอะ
อันนู้นพาพาโน้นน้อยไปเอาซินซินไปตู้
อืมสิไปตู้พ่อ
โดยซินไปตู้
โอ้พ่อมาแล้วนุ่น
ยังยังว่าได้มาอยู่ เป็นเป็นพากันไปทางไรมาเลย
อืม บ่
โอ้
พักมานี่
เมื่อกันเลยอ่ะบ๊ายบายอ่ะ
พักมานี่บ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไป
บายอ่ะ
บ๊ายบายไปลูกไป
บ๊ายบายน้องนี่ลูกบาย
ฮ่าน่าจะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายเนาะ อันนี้กันแล้วเลยเมื่อกันเลย
โดยโดยโดยแม่น้องบ๊ายบายเลย บ๊ายบายไปลูกบ๊ายบายไป
บ๊ายบายน้องเนี่ย บ๊ายบายเป็นบ่น่ะน้องบ๊ายบายอ่ะ บ๊ายบายอ่ะ
น้องบ๊ายบายอ้ายบอกบ๊ายบายบาดนี้น้องเอมเลย
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายไปลูก โดยโดยไป โอ้รถวันบนบัตรเนาะตอนนี้ โดยแม่อรุณเมียของบอแซนเพิ่นมาแต่เอาสินเพิ่นวะ โดย โดย กะ เมียบอแซนเพิ่นมาแต่เอาสินพ่อพี่น้องเอ้ยภาพก็สิยึกยักยึกยักเลยเด้อเนาะบ่ได้ใส่แม่กันชัน ใช่ ต้นคูณนี่ก็ทั้งว่าทั้งวี่เพิ่นก็อยากไอ ตอนกิ่งออกมาอยู่ทางเทิงพี่เนาะ เทิงพี่เฮียมันตีไฟโซลาร์เซลล์แต่เพิ่นก็ยังมีโอกาสได้ ตอนออกมาหรือว่าห่านกิ่งออกมา โดย ก็ประมาณนี้พ่อพี่น้องเฮือนของทางสบุญเด้อเนาะ อยากเบิ่งเฮือนสบุญเต็มเต็ม เอฟ ซี กะพุ่นหลังคาของน้ำหันกะทั้งเอ้ยวิ่งเพิ่นซอย ซื้อหลังคาให้สบุญก็ได้ให้เพิ่นเฮ็ดเสื่อมเสื่อมเล็กต่อออกมาหันเนาะกวมหลังคาของน้ำเลยแต่ว่าตัวของน้ำหันเนี่ยบ่ได้ใส่สังกะสี แต่ว่า เวลาฝนตกมากกับผ้าเขาอยู่ แต่เอางบตัวที่เอ้ยวิ่งเพิ่นซอยนี่ เฮ็ดกระเทิบมันออกมาต่อหันเนาะเป็น กระเทิบเล็ก ปะลูกปะรถมาแล้วปะ อืม รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ย เพิ่นว่าสองแม่ลูกนี่เฮ็ดหยังนี่เพิ่นว่า สองแม่ลูกนี่เฮ็ดหยังย่างเลาะเบิ่งเฮือน เฮือนชานหกเครือบ่มีเวลาปัดกวาดน้องน้ำผิงก็อยู่เฮือน มีแต่หนีหนีเฮือนเมื่ออยู่น้ำไม่ตู้ผู้ นี่ห้องนึงนี่คือของสบุญนี่ใช้ห้องละสองเมตรเนาะใช้จังอ่านกอนี่ สองสี่หกแปดเอ้ย สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกนิ้วเฮ้ยพี่น้องไอ้ห้องหนึ่งนี่ นี่เนาะนับเบิ่งนำกันเด้อแม่นอยู่บ่เนาะแต่บนสิ จึงกล้องให้เบิ่ง สองสี่ หกแปดสิบสิบหก แม่นอยู่สิบหกนิ้ว อืม เพราะว่าเขาเอาในเนี้ยประมาณจำนี้เนาะ โดย โอ้ยอุ้มเล็กน้อยรอนี่เหือเต็มเลยปะตอนนี้ เออส่วนประตูนี่กะทั้งน้องบ่เตียงเพิ่นว่าค้ำอะเนาะ เพิ่นตีราคา ว่าซื้อเล็ก ตกอยู่วัน ซื้อเล็กเฉพาะซื้อเล็กนี่ตกอยู่เกือบสี่ล้านเนาะ เล็กมาใส่นี่ เฉพาะเล็กอันประตูใหญ่แล้วก็เล็ก ใส่คานนี่ใส่คานแบบนี้เนาะใส่คานแล้วเขาสิเอาไม้เขายิงจับนี่ รวมหมดแล้วทั้งอ้อมหมดเลยตกอยู่สี่ล้านปลาย แล้วก็คาแห้งเพิ่น ทั้งเพิ่นติดไม้ ใส่ให้เฮาเรียบร้อยทั้งไม้ทั้งประตูเล็กมายังเพิ่นเอาน้ำอยู่หนึ่งหมื่นบาทด้วยว่าหาล้านเนาะโดย กะไปที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นหันสบุญก็ต้องขอบคุณขอบคุณทั้งเอ้ยวิ่งกับอ้ายเพชรแล้วก็ทั้งพ่อใจดีที่ลืมบ่ไล่ โอ้นพอมาแล้วพอมาแล้วพุ่นอะพอจะมาแล้ว พอไปรับลุงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาหิวข้าวอ่ะลุงว่าหิวข้าวหนึ่งข้าวถาลุงอยู่ มาไอ้กุ้งมาได้ได้ อยู่นะอยู่นะ อยู่นะอยู่นะ ใช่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 ว่าไอ้กุ้งด้วยฮะ ไอ้กุ้งเลย ตาโดยสบายดีใช้คนมาแต่ปักเชนะ
เลยสบายดี สบายดีสบายดี
กุ้งสบายดีก็ได้แขวขึ้นอ่ะมันนะ
สบายดี ไปรับลุง สบายดีสบายดี
อ่าแต่
เดี๋ยวนะ ฮะ
ก็ลาน คนปักเซนี่ว่าสำเนียงคือคนบันสูงได้คนนะ
เลย
<laughs> ว่าหิวข่าวลงมากินข้าวกันบ่
ไปไปอันนั้นก่อนแม่เฮือนก่อนเป็นไง
ไป พ่อกันอีกแล้ววันนี้มาว่าทั้งลูกทั้งเมียบัดนี่ เลย <laughs> ไอ้กุ้งเอามาฝากน้องว่ากุ้งตุ๊กตานะ
นี่เด้แนวฝาก นี่เด้แนว
<laughs> โอนอันนี้กับพี่นางด้วยว่าพี่สะใภ้เนาะ อ๋อใหญ่เป็นสาวแล้วนี่หลานสาวกะ
เอาลงมาเบิดเลย
ก็ ไกลปะ เอากุ้งไกลปะ
โอ้ยนางกิน
ไกล เอ่อพ่อกันอีกแล้วกับไอ้
สบายดีสบายดี
คนเอายังมาฝากไม่ได้ฮะ
เด้เด้เด้
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อได้เสื้องามด้วยลูกนี่บ่ฮะใช่ใช่ใช่
อ้า ถ้าวงแขนจะเป็นกิ้วจะแรงเลย
เอ อลูกพิงได้เสื้องามชุดงามแท้นี่ไปซื้อให้นี่บ่
แม่ชื่อว่านนี่ดิ
ฮะ โอ้ สนใจแม่แล้วบ่นี่ลูกฮะ
ตัดใจแล
เอ้
ว
อตา
หนึ่งข้าวไว้อยู่ว่าลุงว่าหิวข้าวอ่ะ
อ่า เออแต่มันจะได้กินข้าวใช่ไหมจ๊ะเนาะไป
ไป
ไปจะไปเอารถเข้ากันไป
เดินไปหัวห้องน้ำ
มีเงินอยู่เวว่าได้อยู่หลังคาเปิดเลยเนาะ
ฮะ เอาอันใด อายได้ว่าเขา บ้องแรกกระเทิบตัวนี้หันมันทอดแกกกสาวอะไร ได้เฮ็ดใหม่วันนี้กวมไปเลยกวม บ่ได้บ่ได้เอาสังกะสีใส่ให้ให้ทั้งเบาคำเพิ่นเชื่อมเด็กต่อไปข้างหน้าเพิ่นเลย เนาะโดย ป้าโอเคเดี๋ยวหาข้าวหาน้ำให้หลานสาวกินก่อน ซื้ออะไรจ้ะนะ ขอ
ตึงแล้ว
ซื้อหยัง
ตึงนะ
ซื้อกุ้งนา โอ้กุ้งนากุ้งตัวน้อยๆนะ <laughs> มันจะเป็นกุ้งทะเลนี่นะ จะอายบ่ได้มานำบ่ค่ะ
ปูปลาได้เนี่ย
อ่านเสียงแล้ว
อืมเจ้าเราบ่ได้เรียนบ่เจ้านะ
เฮียนเฮียนซื่อๆเฮียนบ่ได้แบบว่า
ยังมาทันได้ผ่า
อืม
ยังบ่ได้ฝาก
จะเอาเขาสิบ่น่ะ
แม่น
เอาว่าให้แต่ทาง
วิจิบ่ อ๋อซื้อย่างมาฝากอานะ มังแง้ว
ที่เขาว่าเปิดแม่ประตู โอ้วิดีโอวิดีโอ
บ่มังแง้วหวานบ่เนี่ย <laughs> ปิ้งไก่ยักสามบ่นี่
อ่า
อ๋อตัว มีอยู่ได้หมูหุ่งนะกระดา อยู่ตู้ตามบ่ คิดว่าตามหมูหุ่ง
ตำบ่ กินตำกุ้งบ่
โอเค
ว่า
เดี๋ยวจะ
โอ้น้ำพิงก็ไปน้ำลุงเลย แต่ว่าหน้าวัดนั่นติด <laughs> ลุง
สบายดี
ลุงตาเขียวแล้วลุงถึง
สบายดี
ถึงเมียต่อยตา
สบายดีอุ้ยอย่าว่าหลังว่าอายเขา
<laughs> บอกว่าฟังเนาะกุ้งเนาะเจอแม่ต่อยเลยเนาะกุ้งเนาะ เลยป้าได้สิขวบไอ้ ไอ้ขนุนให้ทั้งอ้ายเพิ่นก่อนโดย วันนี้กับทั้งสบุญกับให้เบิ่งทั้งกระบอกกำแพงเนาะก็เรียบร้อยแล้วโดยก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยบิ้งที่เพิ่นได้ซื้อเสาให้ เด้อเนาะเสากำแพงนี่ก็แม่นเบิดเลย โดย แล้วก็หัวบัวนี่หัวบัวนี่ก็เป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นแบบซอยค่ะแบบไว้ให้ทั้งสบุญเติมบอกน้ำมันมายังเพิ่นก็ว่าเออ สบุญน่ะเรือจากเติมน้ำมันก็เอามาไว้ซื้อแน่พ่อแม่พี่น้องเลย แยกไว้เนาะ ต้องขอบคุญขอบคุณนาดายเด้อทั้งพ่อใจดีกับเอ้ยบิ้งไอ้เพชรเนาะ ที่ได้ซอยสมทบสร้างกำแพงบ้านของสบุญในครั้งนี้ โดยถ้าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่แล้ว ถ้าเป็นมีแต่เงินของสบุญเองโดยป้าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เขามาส่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเด้อคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบเข้ามาสบายดี สวัสดีเด้อ โดย